ตอนมีคือบ่ รักษา มาไขว่คว้าหยังยามน้องหมดใจ อ้ายทิ่มน้องแล้วไปมีผู้ใหม่ น้องก็ทำใจคนเดียวลืมอ้าย สิมาฮักมาหวงน้องหยังตอนนี้ ตอนที่น้องลืมอ้ายได้ เป็นหยังตอนมีจังบ่ใส่ใจ มาฮู้ค่าฮักที่ให้ตอนน้องหมดใจแล้ว สวัสดีค่ะ ป๋อมแป๋มอติพรค่ะ รัตนศิลป์อินตาไทยราชสังกัดปีที่หนึ่งจ้า
เข้ามาอยู่รัตนศิลป์ปีแรกนี่เป็นจั่งใด
รู้สึกดีใจแห้งค่ะ แบบที่แรกก็บ่คิดว่าสิได้มาเพราะว่ามีอีพ่อใหญ่ไปส่วนอีพ่อย่าไปส่วนอีหลาไปอยู่นำพ่อพ่อสั่นเอ้ารัตนศิลป์มาเออบ่ต้องคิดหยังหลาย
<laughs>
ไม่คิดอะไรเยอะค่ะไปจ้าว่าซั่น
ที่เริ่มบ่ได้
มาเลยจ้ะแบบมักแห้งมัก
บ่
อันดับแรกคือมักชื่อคณะ
อืม
หนูหนูหนูมักมาแต่น้อยหนูว่าชื่อคณะนี้มันม่วนรัตนศิลป์อินตาหนูว่าเอ้าชื่อคณะนี้คือม่วนแท้หนูหนูเลยมีความฝันว่าหนูอยากมาเบิ่งแต่ว่าบ่คิดว่าสิได้ขึ้นมาลำนำจ้ะ
ครับ อ๋อครับ
ถือว่าโอกาสโอกาสที่ดีแฮงแบบภูมิใจหลาย
ปีนี้รับบทเป็นอิหยังครับนี่การแสดงมีหน้าทำหน้าที่อิหยังแหน่ในรัตนศิลป์
ปีนี้รับบทเป็นศรีประไพค่ะ เป็นน้องของ แม่เจี๊ยบค่ะ เป็นน้องของพี่อรนงค์กับพี่ยงมณีค่ะ แล้วก็ รับบทเต้ยเต้ยแล้วก็ร้องเพลงโชว์ธรรมดา
ครับผม เต้นนำบ่ปีนี้ได้เต้นนำบ่
ปีนี้เต้นค่ะ เต้นโซตายค่ะปีนี้สิบสิบกว่าเพลง
อุ๊ย นี่รอเบิ่งนางเอกน้อยเต้นครับ
ลองเบิ่งค่ะลองเบิ่งค่ะประสบการณ์
น่ารัก ๆ สวยงามแน่นอนครับ
หนึ่งลงสองสามลงสี่เร็วห้าเร็วหกม้วนเจ็ดเก็บแปดขอใหม่ห้าหกหนูแดกมือออกห้าเตรียมตัวห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสะบัดสองสามสะบัดสี่ไปห้าไปหกและเจ็ดเก็บแปด
ค่ะสำหรับป๋อมแป๋มกะขอฝากเนื้อฝากตัวไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของแฟนๆนะไม่ได้จ้าฝากติดตามฝากให้กำลังใจในเด้อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยาเปิดวงค่ะมาให้กำลังใจได้ที่บ้านพักรัตนศิลป์อินตาค่ะ
น้องก็เป็นหญิงธรรมดา บ่ได้มาจากสวรรค์ดอกอ้าย ครบทุกส่วนเรื่องของร่างกาย มากหัวใจยังบ่มีไผสูน